สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด ของชั้นป ห้า กันนะคะ เด็กๆเขาบอกว่าให้หาผลลบ ดังนั้นเราต้องเอาเศษส่วนเนี่ยมาลบกัน โดยเด็กจะเห็นว่ามันเป็นการลบจำนวนคละใช่ไหม ดังนั้นเราต้องทำจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งจำ สามลบสองเศษสามส่วนห้า เราต้องทำสองเศษสามส่วนห้าส่วนห้าเนี่ยให้เป็นจำนวนคละ เอ้ย ให้เป็นเศษเกินก่อน ดังนั้นสองคูณห้าเป็น สิบ บวกกับสามเป็นสิบสามส่วนเหมือนเดิมนะ คือส่วนห้า ดังนั้นสองคูณห้าเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสามส่วนห้า จำนวนคละตรงนี้เนี่ยคือเศษเกินเศษสาม เศษสิบสามส่วนห้า เราก็ค่อยมาลบ สามลบเศษสิบสามส่วนห้า จะเห็นว่า เฮ้ย สามไม่มีตัวส่วนน่ะ มันหมายถึงส่วนอะไร ส่วนหนึ่ง ดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้ส่วนหนึ่งกลายเป็นส่วนห้าถึงจะลบกันได้นะคะ หนึ่งต้องคูณห้า ดังนั้นสามก็เลยต้องคูณห้าด้วย กลายเป็น สิบห้าส่วนห้าลบสิบสามส่วนห้า เท่ากับเท่าไหร่ สิบสองส่วนห้า คิดจำนวนคละง่ายๆเลยไหม ห้าคูณอะไรได้สิบสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ เหลือเศษอะไร เศษสองส่วนห้าเหมือนเดิม นี่ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ลองมาดูข้อที่สองบ้าง จำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสองลบกับสามเศษสองส่วนสาม ทำให้เป็น เศษเกินก่อน ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนสอง สามคูณสามเป็นเก้าบวกสองเป็น สิบ เอ็ด ส่วนอะไร ส่วนสาม อ่า ใส่เครื่องหมายลบไว้ เด็กๆคะ ก่อนที่จะลบกันต้องทำส่วนให้เท่ากัน ดังนั้นสองต้องคูณสาม สิบเอ็ด ข้างบนก็เลยต้องคูณสามด้วย สาม ส่วนนี้ก็ต้องคูณสอง สิบเอ็ด ก็เลยต้องคูณสองด้วยนะคะ กลายเป็นอะไร สามสิบสาม ส่วนหก ลบ ยี่สิบสอง ส่วนหก ลบกันเหลือ สิบเอ็ด ส่วนหก ทำให้เป็นจำนวนคละอย่างรวดเร็ว หก อะไรได้สิบเอ็ด หก คูณหนึ่ง เป็นหก เหลือเศษห้า ส่วนหก นั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สาม สาม เศษแปดส่วนสิบห้า ลบกับสอง เศษเก้าส่วนสิบ เด็กๆต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน สามคูณสิบห้า ได้สี่สิบห้า บวกอีกแปด ได้ห้าสิบสาม ส่วนสิบห้า ลบกับสองคูณสิบ เป็นยี่สิบ บวกอีกเก้า เป็นยี่สิบเก้า ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนสิบ ลบกันยังไม่ได้ เพราะส่วนยังไม่เท่ากัน ต้องทำยังไงก็ได้ให้ส่วนเท่ากัน ไปหาคอรนอดีกว่า ข้อนี้ไม่อยากเลขเยอะหาคอรนอง่ายกว่า เอาแม่ห้าไปหาร ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ คอรนอจับคูณทั้งหมดกลายเป็นสามสิบ ดังนั้นต้องทำให้สิบห้ากลายเป็นสามสิบด้วยการคูณสอง ห้าสิบสามก็เลยต้องคูณสองด้วย สิบคูณอะไรได้สามสิบ คูณสาม ยี่สิบเก้า ก็เลยต้องคูณสามด้วยนะคะ กลายเป็น หนึ่งร้อยหกส่วนสามสิบ ลบกับ เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สามคูณสองเป็นหก บวกตัวทดสองเป็นแปด ส่วนด้วยสามสิบ ลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันได้หรือยัง อ่ะ อันนี้พิมพ์มันเป็นสิบหก นี่เหลือเก้า สิบหกลบเจ็ดเหลือ เก้า เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ส่วนด้วย สามสิบ ข้อนี้เป็นเศษเกินไหม ไม่เป็น เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วดังนั้นตอบได้เลย โอเคไหมคะ ไม่ยาก ต่อไปมาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ย จำนวนเต็มสี่เศษห้าส่วนแปดลบกับจำนวนเต็มสาม เศษสามส่วนสี่ ทำให้เป็นเศษเกินก่อน สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง บวกอีกห้าเป็นสามสิบเจ็ด ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนแปด ลบกับสามคูณสี่เป็นสิบสอง บวกเศษสามเป็นสิบห้า ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนสี่ ทำยังไงก็ได้ให้ส่วนมันเท่ากัน จะเห็นว่าแปดกับสี่มีความสัมพันธ์กันโดยสี่เนี่ยต้องคูณสองด้วยแปด ดังนั้นส่วนแปดไม่ต้องเปลี่ยนแปลง โอเคไหมคะ <coughs> ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดส่วนแปดลบสามสิบส่วนแปด ส่วนเหมือนกันแล้วลบกันได้อย่างง่ายเลย กลายเป็นเจ็ดส่วนแปด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เศษเกินก็ไม่เป็นดังนั้นตอบได้เลย โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ